เนื่องจากปัจจุบันโลกของเราได้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย พวกเราจึงสร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จากการเกิดภัยพิบัติและการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19
สวัสดีครับ พวกเราทีมจากโรงเรียน ROJANAWIT MALABIANG จังหวัดพิษณุโลกครับ
เมขลาเป็นหุ่นยนต์ที่ได้แนวคิดจากในหลวงรัชกาลที่ 9
ทำหน้าที่เป็นอากาศยานไร้คนขับ
โปรยสารเคมีเพื่อให้เกิดความชื้นและก้อนเมฆรวมตัวกันตกเป็นฝน
ช่วยป้องกันภัยแล้ง
ช่วยป้องกันภัย
Ferrari Rescue สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยไฟไหม้ ตึกถล่ม แผ่นดินไหว ซึ่งทำงานแทนมนุษย์ ช่วยลดการสูญเสีย Ferrari Rescue คันนี้สามารถเดินทางได้ทุกพื้นผิวจราจร และไร้คนขับ สามารถช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่บนตึกสูงด้วยการยกกระเช้า เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย สำหรับวิธีการลงโปรแกรม ลงโปรแกรมด้วย MRT และ Servo Motor เขียนโปรแกรมปรับองศาให้ต่างกัน 70 40 และ 0 องศาครับ โดรน Victory จะติดกล้องเพื่อถ่ายภาพและเชื่อมต่อกับดาวเทียม เมื่อเกิดเหตุไฟป่า จานดาวเทียมจะส่งสัญญาณ GPS ไปยังโดรน และโดรนจะบินออกไปอัตโนมัติ และโปรยสารเคมีดับเพลิงเพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตที่ได้รับความเดือดร้อน
Robot Restaurant หุ่นยนต์ตัวนี้สามารถติดต่อลูกค้าที่นั่งรับประทานอาหารทางวิดีโอคอล สามารถสั่งอาหาร เสิร์ฟอาหาร และคิดเงิน และสิ่งที่สำคัญคือ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 จะช่วยไม่ให้สัมผัสกัน
พวกเราชาวมาลาเบียงขอฝากผลงานแนวคิด
และจินตนาการ
เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้อยู่ในอ้อมอกของคณะกรรมการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ